ตอนนี้ที่ลานจอดรถ อยู่ในตัวเมือง Värnamo นะครับ Bây giờ mình đang đi vào trong trung tâm của Värnamo. Thì rằng ở Värnamo này nó bị ảnh hưởng về Covid thua rất là nhiều. Nhưng mà mọi người đi ra đường mà cẩn thận, coi như là chính phủ họ họ cũng lên thông báo là mình phải tự tự bảo vệ bản thân, chứ ở đây họ không có lockdown giống như các nước khác. อยู่ที่นี้มันเป็นโควิดมันก็เยอะเหมือนกันนะ ประมาณประชากรสิบกว่าล้าน แล้วก็มันติดโควิด สองแสนกว่า มันเยอะเหมือนกันนะนะ <laughs> แต่ว่าที่ รักษาหายประมาณ แสนกว่า คือว่าอันนี้ที่เขาอัปเดตที่คนผู้ติด โควิดนะครับเนี่ยตอนนี้อยู่ในตัวเมืองเราเห็นร้านค้านะ วันนี้ไม่รู้จะเปิดถึงเมื่อไหร่ อันนี้ขมูลเล็กๆประมาณหมื่น หมื่นแปดหมื่นเก้าคนอยู่ที่นี่ อยู่ในตัวเมืองนะครับ อยู่ชานเมืองมันนะประมาณ สี่หมื่นสี่หมื่นกว่า ประมาณนี้ อยู่ขมูล Värnamo ถือว่าหิมะปีนี้มันน้อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ถ้าทุกปีประมาณสิบปีที่แล้ว หิมะเยอะ บางทีหิมะมันตกมาครึ่งเมตรเลย แล้วก็เขาเอารถมาเขาจะขุดหิมะแล้วก็บรรทุกไปนอกเมือง ทิ้ง <coughs> นี่ร้านค้าเขาเปิดบางบางร้านเขาก็จะปิด คือว่า ถ้าคนทำงานหยุดถึงวันที่สี่ January ปีหน้าจะเข้าทำงานวันจันทร์ <coughs> อยู่ยุโรป เราเห็นว่าที่ บ้านทำไมเขาทำไม่หรูเหมือนที่เมืองไทยที่เอเชียคือว่าอะไรนะ เขาทำแบบนี้นะเขารักษาความเก่าแก่ของยุโรปแล้วก็ เขากั้นหิมะด้วยถ้าสมมติเราทำหรูหราเหมือนที่ นู้นนะหิมะมันตกมันจะค้างอยู่ข้างบนมันทำแบบนี้ <laughs> มันจะเนี้ยมันจะหิมะมันจะไม่ค้างอยู่ข้างบนแล้วก็ไม่อันตราย เอ้วันนี้จะวันพรุ่งนี้มันจะมีที่ ลดราคาพิเศษ อืมเราเห็นไหมโควิดมัน ระบาด เยอะแต่ว่าคนก็เดินก็เดินเนี่ยนะใครติดก็ติด แต่ว่าตอนนี้เขาไม่ค่อยเดินชิดเท่าไหร่ใกล้ชิดเท่าไหร่ อยู่ อยู่ไกลๆนู้นมันเป็นร้านอาหารแล้วก็จะให้นั่งโต๊ะหนึ่งแปดคน มันก็ ฟังดูมันสนุกเหมือนกันนะ ถ้าเข้าประตูแล้วก็อยู่ใน ในในตัวที่ร้านอาหารถ้าแปดคนต่อโต๊ะแล้วก็อยู่ใน ร้านอาหารมันมีกี่โต๊ะแล้วผู้คนเดินไปมาก็ ปะทะกัน มันใกล้ชิดอยู่แล้วนะ มันก็ห่างๆกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เพราะจากนั้นเนี่ย คนยุโรปไปเขาไม่กลัวโควิดอ่ะเขากลัวเนี่ย <laughs> อดตาย เพราะนั้นแต่ก่อนเดือนที่เมษาถึงเดือนที่ พฤศจิกาอยู่ที่นี้ พวกผมทำงานสองวันสามวันจะได้ที่ รัฐบาลเขาจะจ่ายสามวันเราอยู่บ้าน แต่ตอนนี้ก็เปิดแล้วทำอาทิตย์หนึ่งห้าวัน
Ja, faktiskt.
อืม เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ในที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนที่วงเวียนอะ ใหญ่นี่จะไกลๆนั่นนะมันเป็น มันเป็นโบสถ์ เห็นไหมผู้คนในวันยี่สิบหกอะ แล้วเขายังไปซื้อของนี่มันของมัน ลดราคาเยอะ เนี่ยถ้าตอนนี้มันมีของอะไรของรัฐประมาณของที่อำเภอตำบลอะไรเราเข้าติดต่ออะไรมีจากคน เขาคอยรออยู่ข้างหน้า แล้วก็เขาจะให้กี่คนเข้าใน โอเคนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ Rồi bây giờ đây là những anh chị em nào đang ở Việt Nam hay đang ở xa mà muốn biết về thông tin ở đây á, thì, thì qua cái đoạn video này mình sẽ quay và để cho anh chị em nếu có muốn sau khi uh, dịch mà Covid nó hết hay là có vaccine rồi đó và thế giới đi lại bình thường, mình đến đây chơi thì khỏi bỡ ngỡ. Ở đây mình lấy cái dữ liệu mà dân số ở cái huyện Värnamo này á, là khoảng chừng hai nghìn mười lăm á, thì năm năm nó sẽ update một lần. Hiện tại giờ trên ba mươi ba nghìn người, mà tại cái trung tâm của Värnamo khoảng trên mười tám nghìn người. Đó.
Hôm nay là ngày hai mươi sáu tháng mười hai cho nên là họ sẽ đi ra đường mua sắm. Có thể hôm nay họ mở cửa tới bốn giờ. Tại vì mình có chưa có coi cái bảng mà nó để vậy đó. Thì sau đó thì hai mươi bảy, hai mươi tám, hai mươi chín vẫn mở, thì ba mươi họ đóng, họ đóng tới tới bốn tây thứ hai. Nhưng mà đồ tiệm đồ ăn vẫn mở. Tiệm đồ ăn vẫn mở. Có tiệm thì mở tới tám giờ tối, có tiệm mở tới sáu giờ chiều, có tiệm mở bốn giờ chiều, tùy theo tiệm. Đồ ăn vẫn mở. Quần áo có đồ chơi có thể là họ đóng cửa sớm, nhưng mà vấn đề mà ăn uống thì họ vẫn mở để cho người dân đi mua sắm. Thì lần Covid nó ảnh hưởng rất là nhiều đến, nó nhiễm rất nhiều ở Thụy Điển, và đất nước Thụy Điển họ không có lockdown giống như những cái nước khác. Mình thấy xa xa đó người dân vẫn đi chợ bình thường, nhưng mà họ phải giữ cái khoảng cách, họ tự bảo vệ bản thân vì chính phủ cũng thông báo. Hy vọng là từ đây tới hè này có vaccine, mọi người được được chích vaccine, được thế giới thông thương thì các bạn có thể tới chơi ở Thụy Điển. Những cái video clip tới đây mình sẽ quay mỗi cảnh mỗi nơi để, để cho những người mà ở xa tới để nắm bắt và hiểu rõ được đất nước và con người ở đây. Thì đây là cũng là video thứ hai của mình để mình <laughs> quay, để mình thử, giống như là kêu là amateur đó. <laughs> โอเคนะครับตอนนี้ขอที่ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พี่น้องยูทูบเบอร์แล้วก็นี่คือเป็นมือใหม่สมัครเล่นของผม ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็สนับสนุนด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำที่วิดีโอใหม่ๆแล้วก็หลากหลายอยู่สวีเดนแล้วก็อยู่ยุโรป แล้วก็ผมจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้ชมนะครับ บ๊ายบาย.